เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
ไอ้เต้ย ไอ้เต้ยเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะหูพี่เอ็มอะไรสักอย่าง
ผมผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมปิดไมค์อยู่
เออไม่ไป
มึงพูดมึงพูดเมื่อกี้
ผมปิดไมค์อยู่ผมปิดไมค์อยู่
บอกว่าอะไรนะอะไรนะ
ฮะ
พูดเมื่อกี้ได้ยินอยู่ไอ้พวกอะไรไอ้ขี้
ผมไม่ได้พูด
ไอ้ขี้ขิงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยได้ยินอยู่
เฮ้ยใครมาลอยลงมาแป๊บ
เฮ้ยว่าไงว่าไงครับผม ว่าไง ว่าไงฮัลโหล สวัสดีครับผมมากับธานอสครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เกินคุณ พูดสูงเกิน
เราไม่คุยเราไม่ผูกมิตรละ
เราไม่คุย
เราโดนเหลี่ยมมาเยอะเราจะไม่ผูกมิตรกับใครทั้งนั้น นอกจากเราจะเสียเปรียบ
อยู่มันน่าจะเหลือตัวหนึ่งอะธานอส
เสียเปรียบเสียเปรียบอะไรวะเอาเลยปะล่ะ
คุณเชื่อไหมว่ามันน่าจะแบบออกออกไปชุบเพื่อนแล้วอะเนี่ยครับคุณอยู่ตึกสูงตึกสูงตึกสูงผมได้ยินเสียงอย่าวังพี่บอย
ไอ้ตาม
ไอ้เหี้ยน็อกเฮ้ยมันน็อกตึกสูงตึกบนตึกต่ำตึกกลาง
กำลังบอกเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเวอร์ตึก
ตึกเตี้ย
จริงเยอะ
ไหนเนี่ย
ข้างบนข้างบนตึกนี้
ตึกไหนเนี่ยตึกไหนกันแน่โอ้ย
ตึกสูงมีตึกสูงมีสูงมี
เฮ้ย
โอ้ย เฮีย
โอ้ย
ผมบอกกันนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
หลังเข้า
เฮ้ย
เอาน็อตน็อตคานหลบก่อนน็อตคานหลบก่อน
ฮะมอยหลังเข้า
หลบแล้วผม save แล้วผม save
มีแต่ลูกซองไม่ทำอะไรได้พี่อ่ะ พีเอ็มหนีออกได้ป่ะพีเอ็มหนีออกได้ไหม
พีเอ็มหนักเลย พีเอ็มหนักเลยพีเอ็มมีแต่หน้าไม้
เฮีย
พีเอ็มหนักเลย
พีเอ็มเอ่อแอบแอบไว้ก่อนได้ไหมพี่
ไม่ไม่ต้องรีบชิวๆชิว
ผมไม่ได้รีบอยู่แล้วคุณอย่ามากดดันผมผมไม่ได้รีบเพื่อคุณอยู่แล้ว
ๆไม่รีบไม่รีบผมชิวๆผมชิว
คุณ
เฮ้ยเฮีย
คุณไม่ปั่นนะนั่นรอ M S
โอ้ย
ๆอุ้ย
S อะไรอุ้ยระวังระวังรอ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 พี่เอ็ม
ไม่ไม่ ไม่มีเลือด
พี่เอ็มมันไปไม่ได้พี่มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้
กูก็ไปไม่ได้
พี่วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
โอ้ย
โอ้โ
เฮียเอ้ยลูกระเบิดมึง
เฮ้ย
ห
เยอะจังวะ
โคตรแม่น
เฮีย มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันข้ามไปจะไปดึงเพื่อนมันจะไปดึงเพื่อน น็อตเองคามาหาพี่ดีกว่าไปแล้วเราไปทางนี้กัน เราไปดึงเพื่อนแน่ ไปอุ้มไอ้น็อตมาไปอุ้มไอ้น็อตมาไปไป
กูตายเพิ่งที่พี่
ไปอุ้มมา
เอาพี่ก่อน อาทีละคน ผมดูเลือดผมดีผมไปผมก็ตายพี่ เย็นจะเย็น
ตามไปตามไป
ไม่ทัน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 
ตาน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 ไป
ไม่ทัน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 
โอ้ย
ไม่ทัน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 
ไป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 แตะแตะเออ
ไม่ทันเฮ้ย
เฮ้ยตายิงมาดิ
โอ้
โอ้ย
ไม่มีปืน
โห ไอ้ตาลออกไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้
อนาถชิบหาย
ไอ้ตาหนี
ไม่เป็นไรซี
ล้มไปหลังมั้ง
ที พี เค ไหว
ไม่ได้ไงวะ
เอ้ยดู
บอกกูเล่นแต่มึงเงียบๆดิพี่เอ็มบอกกูเล่นแต่มึงเงียบๆก่อน
น่าจะสุดแล้วแหละ
พีเอ็มคนมีดวงไงก็มีดวงพี่
สุดที่สุดในเพจที่เคยเห็นมาแล้ว บางคนเขาอาจจะได้แค่แบบตัวสองตัวใช่ไหม
ในว่าจะพูดเพราะไงคุณ ซี ที พี เค มีคนเขาทวงอ่ะ
เอ้าผมก็ไม่ได้พูดคำหยาบกับคุณเลยนี่ผมพูดหรือยังอ่ะคุณ
<laughs>
เอาจริงคุณบ้าปะเนี่ย
เออ เออ
เอาไหน
อยู่ดีๆคุณก็มาใส่
ทักเลยเลย
ด่าอ่ะ
ร้ายผม
ไอ้เหี้ยหาย
โอ้ยอ่ะ
บ้าปะเนี่ย
หายใจยังหยาบเลยตาลมึงไม่ต้องหรอกมึงไม่ต้องพยายามหรอก
เอาจริงผมไม่ได้พูดคำหยาบแล้วเนี่ยนะครับจริงๆ
แค่เสียงหายใจมึงก็ไม่ไหวแล้วอะ
นะครับ
เออ
หยาบคายแล้วอะ
เอาจริงก็มันเห็นปะปกติผมด่าแล้วคุณเอ็มปืนลั่นนี่
แม่
ผมไม่เก็บไว้แบบไอ
แม
เอาไว้กินหญ้าบ้าน
่
คุณเอ็ม
ผมหรอกคุณเอ็มปืนลั่น
นั่นไง นั่นไงเห็นไหม
ไม่พูดอะไรเลย เนี่ยครับคุณเอ็ม มันยิงยากมันยิงยากจริงมันยิงยากจริง
เฮ้ย นี่ไงรถสามรถสามรถสาม ไปยิงไปด้วย ยิง
โอ้ย
ล้อไม่แตก
โอ้ยเฮ้ยแล้วยิงล้อหน้าด้วยนะยิง
เฮ้ย
ไม่ยิงล้อข้าง
แทนที่ยิงล้อข้าง
เนี่ยผม
แต่ยิงล้อ
ไอ้เหี้ยยิงล้อหน้า
สูตรมันคือสูตรบ้าปะเนี่ย
มึงไม่เอาสูตรไหนมาเนี่ย
สูตรอยู่
นี่สุดไหนเนี่ย
สูตรสูตรสูตรดูดิดูดิดูดิ
ลองใส่คนละเซิร์ฟ
ไอ้ฟาร์มยาร์ดดีกว่าเราอะ
เออเอาไปไปเอาซะหน่อย
นี่ได้ได้ได้นี่
ไม่มีอะไรเลย
Marked a location.
พี่มอยรถเยอะมากนะพี่นะ
โอเคโอเค
นี่ครับเดี๋ยวเก็บมา
พี่เอ็มแล้วพี่ได้ซื้อเหรียญทิ้งไว้เปล่าอะ
แป๊ะ
ซื้อดิน้องรอหาอะไรอ่ะโคตรขาดทุนเลยแต่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ อ๋อก็คือตอนนี้มีสี่พันกว่าเหรียญดิ
ห้าพัน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้ยเหี้ยใครพากูมาเนี่ยย้อนเข้าด้วย
โอ้โห เฮ้ยมีคน เนี่ย
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ย แล้วเลือกจอดโคตรถูกที่เลย โอ้
โอ้โห ไอ้
ไอ้เหี้ย แย่งกันกระโดดเข้าประตู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
เวอร์
เอาดิ
ไอ้ตาจะเพิ่งตาย
เอาเอาก่อน
เอาดิ
ตา
เอาก่อนเอาก่อนเฮ้ย
เอาดิ เอาดิเฮ้ย
ก็ตึง
มึงหลบดิตาร้อน
เดี๋ยวบอกไม่ด่า
ไอ้คนพูดเพราะเลย
แล้วเดี๋ยวผมทานทานทานเฉย
เฮ้ยโคตรตึงอ่ะแม่งเอาไม่
เหี้ย
หัวทิ่มมาหัวทิ่มมา
ลงว่ะ
เออ
หัวทิ่ม
เหี้ยปังปังฉึกฉึกโคตรเอา จัดหมิ่นเขาไม่ได้จริงๆนะตอนนี้ ที จี พี เค
อืม
มีไม่ได้มีไม่ได้
ของมันตึงอ่ะ
นี่ครับเป็นรูปที่บีทุกบ้านไงไม่ได้แล้วช่วงนี้
ฮะ
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาไม่เล่นดิไม่เล่นดิไม่เอาดิ
ไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้
เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นดิเล่นอะไรเนี่ยโอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตายตาย
ระวังนะผมผมยิงมันดาวตรงนี้อีกหนึ่งนะ
ไม่เอาไปนี้ไม่เอาไปนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยคน
ธานอสระวังด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยดิ
คนหายไปยี่สิบกว่าคน มึงพูดอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่าลดราคาไอ้นี่จอไปด้วยไงเราสมมุติเราเข้าตอนห้าสิบแปดบาทใช่ปะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงใหญ่ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ถ้าเกิดเราเปิดจอเพิ่ม
Watch out!
เราก็จะเหลือ ลดไปทีละครึ่งละครึ่งละครึ่ง
โซนหน้าเนี่ย
อีกสี่อีกสามสี่แพทอะยังไงก็พี่ว่ายังไงแม่งก็
มีตัวนะพี่
ยังไงก็น่าจะขึ้น เฮ้ยใกล้แล้วข้างหน้านี้เลย ไอ้ตาลหลัง กำแพง
Watch out!
มานี่มานี่มานี่ผมตามผมตาม
เดี๋ยวแพทฟิวชั่นมาก็น่าจะขึ้นไปยืน
ผม สิบสองจออะ
ฮะ
ตอนเนี้ย
โอ้โห จริงดิ
เออ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยถอยเลยถอยเลยถอยเลย มันมีตัวซ้ายขวา
เฮ้ยไปบอยกูกูก่อน จะมึงถอยจะมึงถอย
มาใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอมันอยู่ไหนอ่ะผมเล็งให้ผมล็อกให้
เฮ้ยถอยถอยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
มันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว
สวย
เฮ้ยสวย
ล้มล้มล้มซ้ายล้มซ้ายล้มตัวนี้
ไอ้ตาล
Marked a
ล้ม
โอเคตัวนี้ก็ล้ม
location. Marked a location.
เหลือตัวขวาดิ
แป๊บนึงพี่มอย
กูให้มึงข้ามแล้วแหละตัวขวา
ตัวข้างกำแพงล้มเอาเอาเอาพี่ข้างกำแพง
นี่
สามสามสามละ
สวยธานอส
เฮ้ยไอ้นี้มันชุบนี่ใช่ป่ะ
นี่ไง
ชุบชุบน่าจะชุบน่าจะชุบมาน่าจะชุบมาใกล้ๆเราเลยที่ชุบอ่ะใช่
มันชุบมา
ใครมันปามาวะ
กูนี่แหละปาไปมึงจะให้ไปตีมัน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาตีกู
อ่าดูอ่าอ่าดูว่าจะตีใคร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
เออถ้ามันยิงกันมา
อยู่นี่มันอยู่นี่เจอแล้ว
Marked a location.
เอ่อธานอสช่วยนับสามสองหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับธานอส
สามสองหนึ่งนับทำไมอ่ะ
เพื่ออะไรวะ ใครก็ได้บอก
นับทำไมอ่ะ
เงียบๆปากไว้ดิธานอสเงียบๆดิ
เฮ้ย เย็ดเค
เอา
โคตรเอาโคตรเอา
เฮ้ย
เวลาที่คำนวณไว้
เวอร์ไล่นับทำไมอ่ะ
รับตรงไง
อ๋อ จะให้อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไฟมันไปไหนวะ
ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้นี่นี่ตึกนี้ตึกนี้
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ธานอสผมล็อกจบนะธานอสผมล็อก
เอาเลย มันอยู่นี่มันอยู่
เฮ้ยลูกลูก
Marked a
ตึกขวา
ลูกใครมาตีกูเนี่ย
location.
มันมันอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างเอาเอา
ธานอสธานอส
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
Marked a location.
อยากจะเอาอยู่ขอยาก่อนได้ไหม
ริมนี้ริมนี้
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ธานอสโอ้ยหลบธานอสเจ็บธานอสเจ็บ ยิงยิงยิงเออนะ
มันน็อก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยบอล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 
บอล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 
โอ้ยเฮียดึงดึงดึง
เฮ้ยหมดตี้
บอล
เออเดี๋ยว
ดึงดึง
เออสวยสวยสวยชุบชุบชุบ
เดี๋ยว เฮ้ยไอตัวไอตัวเขียวมาไอตัวเขียว
เฮ้ยดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย
ไวไวไวฮือไว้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 
เฮ้ย
มานี่มึงตามกูมานี่มึงตามกูมานี่เร็ว
เฮ้ยไม่เอา
ไปเฮีย
หลบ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 
มีมีเลือดพี่พี่เอ็มแบ่งเลือดเหรอพี่เอ็ม
ไม่มีพันอยู่พันกิกเลย
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนเลื่อนบนเลื่อนบน
แล้วใครเรียก
เฮ้ยไปเถอะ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 
เฮียใครก็เรียกเพิ่มมาว่ากูไปละใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วคนหนึ่ง
ออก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 
ยาก็
เมกาลาบ
ตบมาตบมาตบต
ไม่มี
า
บตบตบ
ไปออกเถอะออกเถอะขอร้องเลย
เอื้อ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮีย
ออกแล้วออกแล้วมึงไปชุบ
ไปแล้ว
พี่เอ็
ใครจะ
ไป
ม
ชุบก็ชุบเถอะใครจะชุบก็ชุบกูบอกเลย
แล้ว
เฮ้ยไอ้ตาล
บอกเลยเนี่ยตายตายยา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มียาคา
พี่เอ็ม
น้อง
ตามมาคาตามมาก่อน
ผมปาสมองผมปาสมองล่อผมปาสมองหลอก
คาตามมาก่อนคาตามมาก่อน
เฮ้ย
ปาสมองหลอกมันก่อน บังมัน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 
ไอ้ใครก็ได้ดึงทีจะ
นี่นี่
บังมันบัง
พันยาใครก็ได้ดึงทีจะพันยา
ปาสมองผมปาสมองผมปาสมองก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ธานอสไอ้ตัดมึงโยนธานอสมึงโยนธานอส
กูไปแล้วกูไปแล
ไป้เอารถไปเอารถไปเอา
ว
เฮ้ย
รถใครมันโยนวะ
กูไปแล
ใคร้มันโยน
ว
ไม่มีเรื่อง
ไปไป
บอกเลยว่าไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่เลยไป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 พี่เอ็ม
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มีรถ ขึ้น
ไปดิ
วันนี้ขอพักกินก่อนนะตาย
ไอ้บอยกูจะตายแล้วมึงเร็วมันมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเฮ้ย
กูว่าตายสักพี่
เมื่อ
ทำเออ
เมื่อพันบนรถนี่
กูเดี๋ยวเกี่ยวกูว่าตายลูกอย่างหน้า
โอ้
ก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เฮ้ยมึงดูดิกูไม่มียาเนี่ยโอ
เหมือนกู้มีมั้งพี่
เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดทำไมเดี๋ยว พันยาก่อน
พักก่อนพักก่อนหายใจก่อน
รอดมาได้ไงอะไม่น่าเชื่อเลยแต่ละช็อตนะ
เออ
เฮ้ยคุณไม่คิดว่าแบบเครดิตผมเหรอเหี้ยครับ
มีแล้วใครใครยังเรียกมาอีกว่าเยอะจริงๆเลย
ไป
เฮ้ยออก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 
เยอะจริงๆเลย
ออกเลยเหี้ยใคร
ไปแล้วพี่เพียบ เหี้ยพี่เอ็มอุ้ยไม่พูดคำหยาบแล้วพี่เฮ้ยธานอสมารับเฮ้ยมึงใครน่ะเฮ้ยมารับไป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 เฮ้ยมานี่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 
ใคร
เฮ้ย
ไปด้วย
อุ้ย
ไปด้วย
ล่าสุดกูไม่ได้ปล่อยกูโดน
ไปด้วย
เหี้ย
ด่าไอ้เหี้ย
ใคร
เฮ้ยจอดดิ
ใครปล่อยวะ
เอ้า นี่มีคันนึงเว้ย
มานี่ผมขับเองผมขับเองเดี๋ยวผมขับมานี่
หายยามียาพี่ป่ะ หาของพี่
เอ่อผมมีอยู่อันเดียวพี่
ระวังระวัง
มาพี่มอย ปกติบ้างครับปกติครับคุณเอ็ม
ปากไม่โคตรซิ่งเลยว่ะ
เหี้ย
ปาก
อ่าคือ
ซิ่ง
ปากแม่
ปกติครับ
จัดอ่ะ
งจริงไอ้สัตว์ระวังติดดอยนะมึงอะปากมึงอะ
ไม่
อืมเฮ้ยหน้ามีคนนะมีรถมีรถมีรถ
เฮ้ยมีคนมีคนเตรียมยิงเตรียมยิง เอาเลยให้ระเบิดเลย เฮ้ยไปเก็บกล่องมันไปเก็บกล่องมัน
มีตัวฝั่งหน้าอีกนะครับ
ตาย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 
ไปเก็บกล่องมันไปเก็บกล่องมันจอดจอดจอด
มันมีตัวฝั่งนู้นอยู่ มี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 คน
ไอ้เหี้ยดูเรื่องกูไม่มีแล
ไปเลยเอาเลยเอาเลยเอา
มีคน
้วโอ้
เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
รอรอรอ
เอาเลย
รอ
กูตายกูตาย
เอาเลยเอาเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ็บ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 หัวตัวหัวตัว
ด้วยอ่ะ
หัวตัวอยู่นอนอยู่นอนอยู่
ด้วยอ่ะ
มันนอนอยู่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  ข้างหลังหลังนั้นหลังนั้น
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดธานอส
ไม่ต้องปาไม่ต้องปา
วิ่งแหลก สวยหมดตีอะ
เออ
โอเคโอเคสวยสวยสวย
หมดตีปะ
นั่นแหละ
เมื่อกี้ขับรถเป็นไงเมื่อกี้ขับรถเป็นไงเครดิตเครดิตเครดิตขอเครดิตด้วยครับ
ดีสวยสวยสวย
ขับรถดีขับรถดี
นี่ครับ
มีคุณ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 อะไรวะเนี่ยคุณสาม
ดีดี
I got supplies.
เฮ้ยเอ็มเพื่อนรักเอ็มเพื่อนรักไอสัตว์ เยอะ
โอ้โห
กูรู้ว่ามึงคิดอะไร กูรู้ว่ามึงคิดอะไรมึงก็คิดเหมือนกูแหละ
โอ้โห
I got supplies.
แต่มึงเหี้ยมาก
แล้ว
กูรู้เนี่ยโอ้ ไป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 ตอนนั้น เดิม
เหี้ยแม่งเก็บไปแล้วโอ้โห
ไม่เปิดไมค์คุณไม่เปิด
มันก็อยู่ในศพนั่นแหละ
เออว่ะ
ไอ้มีคนมามีคนมา
มีรถมา อ้ามันเอากูมันเอากูช่วยด้วย
โอ้โหไปไปไปพี่เคไปทิ้งพี่เอ็มไว้
ช่วยก่อน
เอาเอา
เนี่ยทิ้งพี่เอ็มไว้เนี่ย
เฮ้ย
เอาเอาเอาตัวตัวตัว
เฮ้ยเดี๋ยวมันจอด
สวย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 
มันจอด
เยี่ยไม่น่ามาเลย
เรียบร้อย
ธานอสธานอส
เรียบร้อยเรียบร้อย
ธานอส
เรียบร้อยตายตาย ตาย มันจูเพื่อนอยู่หลังต้นไม้
พี่เอ็มปาระเบิด พี่เอ็มปาระเบิดหลังกองฟางตายสองหลังกองฟางตายสองพี่
อ้าวยังมีคนลงกับแป้ง
เอาน็อก
โอ้ยน้องสอง
แล้วมันเข้าไป
อยู่นี่มันอยู่นี่มันสองตัวอยู่นี่
Marked a location.
ไอ้
มัน
เอา
บ้า
มาเลย
เอาน็อกเฉยเลยเอา
มันนี่มันขึ้นข้างบนเลย
เอากูยิงโดนเอา เดี๋ยวเหยียบแม่งเลย
พี่เอ็มมารับผมได้ไหม
ในสโมกเอาดิ
เราลงของจริงๆนะแต่มันได้ฟินกว่าแป้งนะเมื่อกี้ด้วย
มาดิขึ้นดิ
มันมีรถสอง
พี่เอ็
เอา
คันจอด
มสุดเกินไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ยาฮูยาฮู
เอ็มเพื่อนรักเอ็มเพื่อนรัก
ยาฮู รวย
ปืนลั่น ระวังปืนลั่นนะพี่
รวย รวยเฮ้ยเหี้ย
เจ๋งเฮ้ยปาระเบิดขัดบ้ามึงเหรอ
ลืมไป กูไม่ได้ปาระเบิดกูปาควันปาควัน
สุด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 เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีแข่งปะวะอย่าไปแข่งวะ ธานอสก็ธานอสเถอะกูบอกเลยนี่ครับ
เฮ้ยตึงยังอ่ะ
ถ้ากูเกิดทันตอนนั้นอ่ะธานอสไม่ได้
เกิดทัน
มีทุกวันนี้หรอกนี่ผม
เกิด
แค่นั้นแหละ
ทัน
แกจะตายห่าอยู่แล้วมึงบอกเกิด
จริง จริงแต่แบบ
มานี่มานี่มา
นึกเรื่อง จะเอาระเบิดไปเป็นสักสี่ห้าลูกก่อนเพราะว่าผมปาระเบิดแม่น
เฮ้ยแล้วดีพีเคยิงไปสิบแล้วอ่ะพี่เอ็ม
เฮ้ย
พี่ยังยิงหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าอย่าพูดค่ะอย่าพูดคำนี้ได้ไหมผมรู้สึกแบบ
พี่เอ็มพี่ยังยิงหนึ่ง
จริง
เฮ้ย
อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยหลบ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 พี่เอ็ม
อ้าวนี่ไงเพื่อนเจอกู
กูหลบก่อนกูหลบก่อน
พี่เอ็มชุบพี่เอ็มชุบมานี่มานี่
กูชุบแน่กูชุบแน่กูชุบแน่แต่
อย่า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 หลบดิอย่า
ชุบแน่กูชุบแน่กูชุบแน่
ไอ้ชุบก่อนอย่าปาสมองเยอะ
เฮ้ยพี่เอ็ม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 นั่นไม่ใช่ smoke
รู้แล้วปาไว้ปาไว้เผื่อมันมาเผื่อมันมา
นั่นไม่ใช่ smoke บึ้ม
เยอะทำไม
กูก็ไปก่อนละถ้างั้น
พี่เอ็มรีบออกเรารีบออก พี่เอ็มมีรถอยู่ใช่ไหมพี่เอ็ม
นี่ไงขึ้นเลยทางนั้นอะเร็วยังขับได้อยู่
มานี่กูขับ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 
อ้าวขับเหี้ยอะไรไป
ระเบิด
กูขับ
เร็ว
ระเบิด
ไปเร็วจะระเบิดแล้
ยังไงก็ระเบิด
กูขับเองกูขับ
วจะระเบิดแล้ว
ระเบิด
มึงขับไม่เป็น
ห่วงขับอยู่ได้
เฮ้ยไม่ระเบิดหรอ
ไม่เป็นมึงขับไม่เป็นพี่ออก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  ออกออกออกยาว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 
ขวาขวาขวาเลยป่ะ
สวยพี่ สวยสวยสวย ยาวเลยยาวเลยยาวเลยยาว
รอดเฉยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้
ด้วยว่าไข่น้อง
ยระวังบ้านบ้านบ้านอยู่บนมีคนบนมีคนบนมีคน
เฮ้ยกูไปไหนอะ
เฮ้ย
บอกกี้
ไม่เปลี่ยนรถ
บอกกี้ก่อน
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 ก่อนหลบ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 
พี่เอ็ม เฮ้ยบอกกี้ ไปเอาแป๊บไปเอาบักกี้แป๊บพี่เอ็มรอเอ็มรอ
ตายตายเพราะเอา buggy หรือเปล่า
ไม่ตายหรอกนี่ครับ
ตายเพราะเอา buggy หรือเปล่า
มีรถมามีรถมามีรถมาเจมยิงพี่เอ็มยิงให้หน่อยเอ็มยิงหลังหลังหลัง
ไอ้เหี้ย
กลัวตายวง
เออล่วงแล้วล่วงแล้วไอ้ตาลมารับหน่อย
เฮ้ยเวอร์
พี่เอ็มมาพี่มา
ไป ไป ไป
เอายาเปล่าเอาของเปล่าของเปล่า
เอาอีกเหรอ ถ้าเพื่อนมันมาทำไงอะ
แม่งเลยไป
มึงไปไหนเนี่ยมึงพากูไปไหนเนี่ย
พุจี
วงแค่เนี้ยไอ้ตาลมึงพากูไปไหนมันแรงวงแรงกูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
ไปเข้าวงดิพี่รอเฮียอะไรล่ะ เข้าวงเข้าวงไม่ตายไม่ตายกลัวอะไรมาครับผม
เออ
กลัวอะไร
นั่นแหละที่กูกลัวก็คือมากับมึงนี่แหละ
แล้วคุณไม่เชื่อที บีเคคุณจะไปเชื่อใคร
โอ้โหไอ้ตาลจอดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย เหี้ยบอกเลย
โคตรเยอะเลยเหี้ย
เหี้ยมาก
แล้วกูก็ไม่ขี่รถชนมันตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยน่า
พี่ผมแหลก
ระเบิดมาหนึ่งลูก
โชว์เน็ตไปนี่พีเคเน็ตสวยๆ นับด้วยนับด้วยนับด้วย
กูอีกแล้วธานอสมึง
นับนับด้วยนับด้วยนับไม่นับหรอ
นับอีก
หมายลูก
อันหนึ่งยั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 ง
ยังเหรออันนี้ไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
พี่เอ็มพี่เอ็มเอารถออกไหมพี่เอารถออกไหม
หรือสวนก่อนสวนก่อนสักลูกหนึ่งก่อน
โอ้ยสันมึงดูดิมันเยอะมันเยอะพี่เอ็ม
สวยสวยสวย
สวย
เดี๋ยวดิแป๊บนึงชุบก่อนชุบชุบ
พี่
ชุบก่อนชุบ พี่เอ็มเดี๋ยวมันจะต้องเจอ
ใจร้อนแป๊บนึง
มันเด็ดแน่มันเด็ดแน่
โอ้มันดันมา
อุ้ยมันเอาแล้วมันดัน
มันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่พี่มันไม่รู้มันไม่รู้
นิ่งไว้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 
โอ้มันไม่รู้
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้โห
ไอ้ตาลมึงไม่ได้ฆ่ากูหรอกไอ้ตาลกูบอกให้มึงไม่ได้ฆ่ากู
ไปวงไปลงไปวงไปไปวงไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้ว
แม่ง
มันไม่รู้
เยอะเกินมันเยอะเกิน โอ้มันเยอะจริง
มันอยู่สองตัวเอง มัน
แล้วมัน
เออสองตัวเองอะ
มันเหลือสองตัว
โอ้โห
มันสองตัวเอง
ยังใครมันจะไปรู้ว่าแม่งดักขนาดนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยตาล